ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีพ่อคนหนึ่งที่ตาบอดสนิท เขาชื่อว่า ชิมบองซา แม้จะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่หัวใจของเขานั้นอบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนดวงอาทิตย์เช้า และมีลูกสาวเพียงคนเดียวอยู่ข้างกาย นางชื่อว่า ชิมชอง เด็กสาวที่ยิ้มเก่ง ตัวเล็ก แต่หัวใจใหญ่กว่าท้องฟ้าทั้งผืน ทุกวัน ชิมชองจะพาพ่อเดินไปตักน้ำ ล้างหน้า
ชองเอ๋ย ถ้าพ่อมองเห็นลูกสักครั้ง พ่อคงจะมีความสุขเหลือเกิน
คำพูดนั้นเป็นเหมือนมีดบางๆที่บาดใจชิมชองทุกวัน เธออยากให้พ่อมองเห็น อยากให้พ่อยิ้ม อยากให้พ่อเดินได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง แต่ชีวิตก็ไม่ง่ายเลย บ้านจน แถมพ่อก็ตาบอด รายได้แทบไม่มี ทั้งหมู่บ้านต่างก็รู้ว่า สองพ่อลูกบ้านนั้นลำบากที่สุดจนวันหนึ่ง ชิมชองเดินผ่านวัดเก่าๆที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน มีพระภิกษุรูปหนึ่งมองเธอด้วยสายตาประหลาด พระรูปนั้นบอกว่า
หากอยากให้พ่อเจ้ามองเห็น มีเพียงทางเดียว ต้องมีผู้ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาที่ทะเลอินดังซู แล้วเทพแห่งท้องทะเลจะเมตตาและคืนดวงตาให้
ประโยคนั้นทำให้ชิมชองหัวใจเต้นแรง กลัวก็กลัว มันเหมือนแสงหนึ่งที่ส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดมิด คืนนั้น เธอนอนข้างพ่อ ฟังเสียงลมหายใจที่สั่นไหวของชายรา เธอตัดสินใจแล้ว ถ้าต้องแลกชีวิตหนึ่งเพื่อให้พ่อมองเห็นอีกครั้ง เธอก็ยอม รุ่งเช้า ชิมชองถูกพ่อค้าทางเรือรับตัวไปเพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาที่อินดังซู พ่อไม่รู้เลยว่าลูกสาวกำลังจะจากไป เพียงแต่จับมือลูกแน่นและพูดว่า
ลูกไปตลาดรึ ระวังตัวด้วยนะชอง
หัวใจชิมชองแทบแตกสลาย แต่เธอฝืนยิ้มให้พ่อเป็นครั้งสุดท้าย และแล้ว การเดินทางสู่ท้องทะเลก็เริ่มขึ้น เสียงคลื่นดังถาโถม เรือโยกคลางอย่างบ้าคลั่ง ฟ้าครึ้มเหมือนรู้ว่าวันนี้จะมีการสละชีวิตชิมชอง ผมปลิวตามลม น้ำตาไหล แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความกล้าหาญ พ่อเจ้าคะ ขอให้ท่านมองเห็นทีเถิด แล้ว ตูม เธอกระโดดลงสู่ห้วงน้ำลึก ทุกอย่างมืดสนิท เงียบงัน แต่แล้ว แสงสีทองก็เริ่มส่องทั่วผืนน้ำ พบว่าตัวเองอยู่ในวังงดงามราวสวรรค์ ราชามังกรปรากฏตัวพร้อมเสียงที่เหมือนสะท้อนจากทั่วท้องทะเล
ชิมชอง ข้าเห็นความกตัญญูของเจ้า ความดีเช่นนี้ไม่ควรดับสลายใต้ท้องทะเล ข้าจะพาเจ้ากลับขึ้นไปยังโลกมนุษย์
ทันใดนั้น ดอกบัวใหญ่สีทองค่อยๆ ปิดเข้าหาชิมชอง แล้วยกเธอลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ วันหนึ่ง คนในวังของจักรพรรดิพากันตกตะลึง เมื่อเห็นดอกบัวขนาดมหึมาลอยอยู่กลางสระในพระราชวัง ดอกบัวสั่นไหว พรึบ มันบานออก เผยให้เห็นชิมชองนั่งอยู่ข้างใน งดงามราวเทพธิดา จักรพรรดิถึงกับตรัสทันที
นางผู้นี้มิใช่มนุษย์ธรรมดา เราจะรับนางเป็นมเหสีแห่งแผ่นดิน
ชิมชองขึ้นเป็นมเหสี ผู้คนต่างชื่นชม แต่ในใจนางมีช่องว่างหนึ่งที่ไม่เคยเติมเต็ม พ่อ ชายชราที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกสาวหายไปไหนกำลังใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเศร้าหมอง ความคิดถึงรุนแรงยิ่งกว่าคลื่นทะเลใดในโลก วันที่รอคอยก็มาถึง วันหนึ่งจักรพรรดิประกาศจัดเลี้ยงใหญ่ เชิญชาวบ้านจากทั่วประเทศ ชิมชองเดินมองหน้าแขกทีละคน หวังจะพบพ่อ จนกระทั่งมีชายชราตาบอดคนหนึ่งเดินเข้ามา มือหนึ่งถือไม้เท้า มือหนึ่งเอื้อมไปข้างหน้าอย่างอ้อนวอน
มีใครเห็นลูกสาวข้าบ้างไหม นางชื่อชิมชอง พ่อคิดถึงลูกเหลือเกิน
เสียงนั้น เสียงที่ชิมชองจำได้แม้หลับตา ทันทีที่ได้ยิน หัวใจของเธอเหมือนหล่นจากที่สูง เธอรีบวิ่งเข้าไป พ่อเจ้าคะ หนูเองค่ะ หนูคือชองของพ่อ มือสั่นไหว ค่อยๆ แตะใบหน้าเธอ
ซองเอ๋ย ลูก ลูกจริง ๆ หรือ
ทันใดนั้น แสงสว่างจากสวรรค์ก็ส่องลงมาปกคลุมทั้งคู่ พรของราชามังกรเริ่มทำงาน ดวงตาที่ปิดสนิทมานาน ค่อยๆเปิดขึ้น และครั้งแรกในชีวิต เขาทำการมองเห็นลูกสาวของตนเอง พ่อร้องไห้ ลูกก็ร้องไห้
ลูกของพ่อช่างงดงามเหลือเกิน
ตั้งแต่นั้นมา ชิมชองและพ่อก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างอบอุ่น จักรพรรดิรักและให้เกียรติชิมชองเสมอ ผู้คนทั้งแผ่นดินเชื่อว่า ความกตัญญูสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆ เรื่องราวของเด็กสาวที่ยอมกระโดดลงทะเลเพื่อพ่อ ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาหลายร้อยปี